ทำไมบางคนล้มแล้วลุกบางคนล้มแล้วจม คำตอบอยู่ที่วิธีพูดกับตัวเอง ชีวิตของทุกคนล้วนต้องเผชิญกับความล้มเหลวไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานความสัมพันธ์ หรือเป้าหมายส่วนตัวบางคนสามารถลุกขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว หลังจากพ่ายแพ้ขณะที่บางคนจมอยู่กับความผิดหวัง และไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้อะไรคือความแตกต่างระหว่างสองกลุ่มนี้คำตอบอาจอยู่ที่ วิธีพูดกับตัวเอง หรือ self-talk ซึ่งมีพลังมากกว่าที่เราคิด 1. Self-talk คืออะไร ทำไมมันถึงสำคัญ Self-talk คือการพูดคุยกับตัวเองในใจหรือบางครั้งอาจพูดออกเสียงมัน เป็นกระบวนการที่สมองของเราประมวลผลข้อมูลสร้างความเชื่อและส่งผลต่ออารมณ์ และพฤติกรรม โดยตรงคนที่พูดกับตัวเองในเชิงบวกมักมีพลังใจ และสามารถฟื้นตัวจากความล้มเหลว ได้เร็วกว่าส่วนคนที่พูดกับตัวเองในเชิงลบมักจะจมอยู่กับปัญหา และรู้สึกหมดกำลังใจ 2. ความแตกต่างระหว่าง self-talk เชิงบวกและเชิงลบ Self-talk เชิงบวก Positive self talk ครั้งนี้ฉันพลาดแต่ฉันจะเรียนรู้จากมัน ฉันยังมีโอกาสแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้น ความล้มเหลวเป็นเพียงบทเรียนไม่ใช่จุดจบ ฉันเคยผ่านเรื่องยากกว่านี้มาแล้ว และฉันจะผ่านไปได้อีกครั้ง Self talk เชิงลบ Negative self talk ฉันมันไม่เอาไหนทำอะไรก็พลาด ฉันไม่มีวันทำสำเร็จหรอก ทุกอย่างมันแย่ไปหมด ไม่มีอะไรดีขึ้น ฉันโชคร้ายตลอดเวลาทำไมต้องเป็นฉัน คนที่ใช้ self-talk เชิงลบเป็นประจำจะสร้างวงจรของความคิดลบ ทำให้จิตใจจมอยู่กับความล้มเหลว และไม่มีแรงก้าวต่อไป 3. ทำไมการพูดกับตัวเองถึงมีอิทธิพลต่อชีวิต หลักจิตวิทยาและวิทยาศาสตร์สมองได้แสดงให้เห็นว่าคำพูดที่เราบอกตัวเองสามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางความคิดของสมองได้พฤติกรรมของมนุษย์ถูกขับเคลื่อนด้วยความเชื่อหากเราพูดกับตัวเองว่า ฉันไม่เก่งพอ สมองจะมองหาหลักฐานมายืนยันความเชื่อนี้แต่ถ้าเราบอกตัวเองว่า ฉันสามารถเรียนรู้และพัฒนาได้ สมองจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้สอดคล้องกับแนวคิดนั้น 4. วิธีเปลี่ยน self-talk ให้เป็นพลังบวก 1. สังเกตว่าตัวเองพูดกับตัวเองอย่างไร เริ่มจากการตั้งสติและรับรู้ว่าคุณมี self-talk แบบไหนเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ผิดหวังคุณพูดกับตัวเองว่าอะไร ถ้าคุณพบว่าคำพูดของคุณเป็นไปในทางลบ ให้จดจำมันและเริ่มต้นปรับเปลี่ยน 2. เปลี่ยนคำพูดให้เป็นเชิงบวก แทนที่จะพูดว่า ฉันทำไม่ได้ ให้พูดว่า ฉันยังทำไม่ได้ตอนนี้แต่ฉันสามารถพัฒนาได้ หรือแทนที่จะพูดว่า ฉันล้มเหลวอีกแล้ว ให้พูดว่า ฉันได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญ 3. ใช้คำพูดที่สร้างพลังใจ คำพูดที่เราพูดกับตัวเองควรเป็นคำพูดที่กระตุ้นให้เกิดพลังบวกเช่น ฉันมีศักยภาพมากกว่าที่ฉันคิด หรือ ฉันกำลังเดินไปในทางที่ถูกต้อง 4. ฝึกใช้ affirmations ทุกวัน affirmations คือการพูดย้ำคำพูดที่เป็นบวกกับตัวเองเช่น ฉันเป็นคนเข้มแข็งและพร้อมเผชิญทุกปัญหา การพูดย้ำซ้ำๆจะช่วยให้สมองจดจำและสร้างความเชื่อใหม่ที่เป็นบวก 5. เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น บางครั้งเราพูดกับตัวเองในแง่ลบ เพราะเรานำตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น จงมุ่งเน้นที่การพัฒนาตัวเองแทนที่จะกังวลว่าคนอื่นทำอะไรอยู่ 5. ตัวอย่างบุคคลที่ใช้ self-talk เชิงบวก โทมัส เอดิสันแม้จะล้มเหลวมากกว่า 1,000 ครั้งในการประดิษฐ์หลอดไฟแต่เขายังคงพูดกับตัวเองว่า ฉันไม่ได้ล้มเหลวฉันแค่พบ 1,000 วิธีที่ใช้ไม่ได้ ไมเคิล จอร์แดนถูกตัดออกจากทีมบาสเกตบอลโรงเรียนแต่เขาใช้ self-talk เชิงบวก เพื่อผลักดันตัวเอง ให้กลายเป็นนักบาสเกตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล ออปราห์ วินฟรีจากเด็กที่ถูกปฏิเสธ และถูกดูถูกเธอใช้ self-talk เชิงบวกในการสร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเองจนกลายเป็นผู้หญิงที่ทรงอิทธิพลที่สุดในวงการสื่อ 6. บทสรุป ล้มแล้วลุกได้ถ้าพูดกับตัวเองให้ถูกต้อง ชีวิตเต็มไปด้วยอุปสรรคและความล้มเหลว เป็นเรื่องธรรมดาสิ่งที่สำคัญ ไม่ใช่แค่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราแต่เป็นสิ่งที่เราพูดกับตัวเองเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นหากคุณสามารถเปลี่ยน self-talk ให้เป็นพลังบวกคุณจะสามารถลุกขึ้นใหม่ ได้เร็วกว่าเดิมพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้น และก้าวไปสู่เป้าหมายได้อย่างมั่นคง แล้วคุณล่ะ เวลาล้มเหลวคุณพูดกับตัวเองว่าอะไร ลองปรับคำพูดของคุณแล้ว คุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณเอง